อ่านนิยายรักเรื่อง The Misty Song เพลงรักเพื่อน ให้เสียงโดยฝนไหม้ เนื้อเรื่องโดยฝนไหม้ บทที่ สิบแปด ศึกสายเลือด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที การพูดคุยกันของผมกับคุณพ่อยังไม่จบลง และก็ยังดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้นซะจนเหมือนทุกอย่างเริ่มหม่นหมองมากขึ้นเรื่อยๆตามไปด้วย แล้วพ่อไม่เสียดายความฝันเหรอครับ คำถามของผมที่ถามแทรกในขณะที่พ่อกำลังเล่าเรื่องราวการทำงานของพ่อ ทำให้ผมเริ่มดูเสี่ยงตายมากขึ้นไปอีก แต่นี่คือช่วงเวลาที่ผมจำเป็นต้องรีบคัดค้านความดีงามของการเชื่อฟังและการเดินตามรอยปู่ เพราะไม่งั้นมันจะทำให้ผมลำบากมากกว่านี้แน่ๆ หืม พ่อหันมามองผม ผมคิดว่าพ่อคงไม่คาดคิดแหละว่าผมยังจะกล้าถามคำถามนี้กับท่าน ทั้งๆที่พ่อพูดมาขนาดนี้แล้ว ถ้าให้ตอบตรงๆ ช่วงแรกพ่อก็ยังเสียดายอยู่นั่นแหละ พ่อเริ่มเล่าต่อ แต่พอพ่อได้ทำงานกับปู่ไปเรื่อยๆ มันก็มีความจริงที่พ่อต้องยอมรับ ตอนนั้นพ่อก็รู้แล้วว่าคนเรามันต้องมองความจริงมากกว่าความฝัน ความฝันที่มันเลี้ยงชีวิตเราและครอบครัวของเราไม่ได้ บางทีเราก็จำเป็นต้องปล่อยมันไป ให้มันเป็นแค่ความฝันเท่านั้น ทุกอย่างที่พ่อพูดทำให้ผมไม่อยากจะพูดอะไรออกไปอีกเลย เพราะผมรู้ดีว่าไม่ว่าจะพูดอะไรออกไปตอนนี้ มันก็ไม่มีความหมายอะไรกับพ่อทั้งนั้น งั้นพ่อจะถามดุ๊กอีกครั้งหนึ่ง พ่อนั่งพิงพนักเก้าอี้โดยที่แขนวางอยู่บนที่พักแขน และเอามือประสานกันไว้ช่วงใต้อกของตัวเอง ลูกจริงจังกับการทำวงดนตรีมากแค่ไหน คำถามเดิมที่ถูกเอากลับมาถามซ้ำ ด้วยอารมณ์ของผู้ถามที่เปลี่ยนไป ยังไม่รู้สิครับ ผมตอบออกไปด้วยความไม่มั่นใจ งั้นดุ๊กรู้ไหมว่าทำไมพ่อถึงอยากให้ดุ๊กย้ายกลับมาอยู่ที่นี่ด้วยกัน ก็เพราะพ่อกับแม่ย้ายกลับมาหมดนี่ครับ ไม่ใช่ พ่อตอบเสียงแข็ง พ่อต้องการให้ดุ๊กมาเรียนรู้งานตั้งแต่เริ่มต้น จริงๆผมรู้คำตอบข้อนี้อยู่แล้วแหละ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าโรงแรมเดอะอมิสโตโซ เกาะยาวใหญ่ที่กำลังถูกสร้างขึ้นในตอนนี้ จะเป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในเครือโรงแรมของเรานั่นเอง ซึ่งพ่อเองก็คงหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ว่า อยากจะให้ผมที่ใกล้จะเรียนจบแล้ว เริ่มเรียนรู้งานและเริ่มบริหารงานจากโรงแรมแห่งนี้ ไอการจะเล่นดนตรีเป็นงานอดิเรกพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ แต่นี่มันอะไรกัน ตั้งแต่กลับมาอยู่ที่นี่ พ่อเห็นดุ๊กคลุกตัวอยู่กับเพื่อนๆกับวงดนตรีมากเกินไป จนไม่มีเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นเลย พ่อเริ่มเปิดฉากบ่นความในใจออกมาเป็นชุด แล้วไอ้เวลาไปทำอะไรอย่างอื่นที่พ่อว่ามันหมายถึงการที่ ดุ๊กควรเอาเวลาไปเรียนรู้งานกับพ่อเหรอ ผมถามพ่อกลับแบบดุดัน ใช่ พ่อตอบเสียงแข็ง งั้นไม่ว่าดุ๊กทำอะไรก็คงไม่มีวันถูกใจพ่อหรอก ถ้าเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องงานบริหารที่พ่อจะยัดเยียดมาให้อะ เจ้าดุ๊ก คุณคะ แม่รีบพูดเบรกพ่อทันที เสียงดังเกินไปแล้วนะคะ พ่อเริ่มตะคอกใส่ผมเสียงดังขึ้น จนแม่ต้องเริ่มเอ่ยปากห้ามปรามแล้ว ไอ้ลูกคนนี้นี่มันชักจะเอาใหญ่แล้ว พ่อเริ่มพูดต่อ ใจเย็นๆก่อนเถอะค่ะ แม่พูด คุณก็เหมือนกัน เลิกให้ท้ายลูกได้แล้ว พ่อตะเบงเสียงพูดกับแม่ คุณจะปกป้องลูกด้วยวิธีการผิดๆแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ คุณต้องบอกให้ลูกมองความเป็นจริงบ้างสิ เจ้าดุ๊กมันไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ พ่อมีอะไรก็คุยกับดุ๊กเถอะครับ ไม่ต้องไปโทษแม่หรอก แม่ไม่ได้เกี่ยวด้วยเลย ผมรีบพูดแทรกทันที แล้วสิ่งที่พ่อพูดไป เคยฟังเคยคิดจะทำตามบ้างหรือเปล่าล่ะ พ่อหันมาตวาดใส่ผมเบาๆ ก็ดุ๊กบอกพ่อแล้วนี่ ว่าถ้ามันถึงเวลาที่ดุ๊กพร้อม ดุ๊กก็จะเข้าไปทำ ไปเรียนรู้งานกับพ่อแน่ๆ ไม่ได้บอกว่าไม่ทำซะหน่อย แล้วเมื่อไหร่จะพร้อม ต้องรออีกนานแค่ไหน ถ้าไม่รู้จักเรียนรู้ตั้งแต่ตอนนี้ ต่อไปในอนาคตถ้าพ่อกับแม่ไม่อยู่แล้วดุ๊กจะทำยังไง หยุดได้แล้วคุณ แม่หันไปพูดเสียงแข็งใส่พ่อ เพื่อไม่ให้เรื่องบานปลายมากไปกว่านี้ ผมมองตรงไปที่ทะเล ที่ที่ไม่มีอะไรอยู่เบื้องหน้าเลย นั่นก็เพราะผมไม่อยากจะสบสายตากับพ่ออีกแล้วนั่นเอง พ่อลุกออกจากโต๊ะไป โดยบอกกับผมและแม่ว่าจะไปคุยกับผู้จัดการของโรงแรม ในระหว่างที่รอแม่และผมทานของหวานกัน ไอศครีมข้าวเหนียวมะม่วง คือของหวานที่ผมสั่งเอาไว้ มันถูกเสิร์ฟมาได้สักพักใหญ่ และมันไม่โดนผมแตะต้องเลย จนมันเริ่มละลายแล้ว ความจริงผมก็ไม่ได้หงุดหงิดอะไรมากมายหรอก หรือจะบอกว่าชินดี เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมโดนกดดันในเรื่องนี้จากพ่อ เมื่อก่อนพ่อกับผมเราสนิทกันมากในตอนที่ผมยังเด็ก ถึงพ่อจะเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างหนักมาก แต่พ่อก็ยังพยายามหาเวลาว่างที่จะอยู่กับผมและแม่เสมอ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผมเองก็เติบโตขึ้น มันจึงทำให้ความคาดหวังในตัวผมของพ่อที่ต้องการจะให้ผมสืบทอดกิจการต่อไปในอนาคต มันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน ดูกลับได้หรือยังอะแม่ ผมหันไปถามแม่ที่กำลังทานของหวานอยู่ อยากหนีหน้าพ่อขนาดนั้นเลยเหรอ เสียงของพ่อดังมาจากทางด้านหลังของผม ผมไม่ทันสังเกตว่าพ่อกำลังเดินกลับมาที่โต๊ะแล้ว เปล่าสักหน่อย ผมหันมองพ่อที่มายืนอยู่ข้างๆ งั้นก็กลับบ้านกันเถอะ พ่อบอกกับผมและแม่ ไปกันลูก แม่หันมาพูดกับผมที่ยังนั่งนิ่งอยู่ พ่อแม่กลับกันก่อนเลยฮะ อ้าว เมื่อกี้เห็นลูกอยากจะกลับแล้ว แม่พูดขึ้น ดุกอยากนั่งกินลมชมวิวต่ออีกหน่อยนะฮะ ผมเปลี่ยนใจที่จะอยู่ต่อ เพราะรู้ดีว่าหากกลับบ้านไปพร้อมกับพ่อแม่ตอนนี้เลย ผมก็คงโดนพ่อบ่นต่อในรถอยู่ดีแหละ อะไรกัน คุณแม่พูด แปลกจริงๆเลยเจ้าลูกคนนี้ ฮึ จะแปลกยังไงล่ะคุณ ก็เจ้าดุกมันยังโกรธพ่ออยู่นะสิ พ่อพูดกับแม่ คุณคะ จบได้แล้วนะ ตอนนี้แม่เริ่มมองพ่อด้วยสายตาดุๆบ้างแล้ว พ่อตอบกลับไปสั้นๆ ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชม สุดท้ายผู้ชายเราก็เอาชนะผู้หญิงไม่ได้หรอก แม่กลับกับพ่อเถอะครับ เดี๋ยวดุ๊กขับรถแม่กลับเอง เอางั้นก็ได้จ้ะ แม่ตอบ งั้นพ่อกับแม่กลับก่อนนะ ครับ ผมหันไปยิ้มให้กับแม่ นี่ดุ๊ก พ่อเรียกผมอีกครั้ง ครับ ผมขานรับด้วยอารมณ์ที่รู้ว่าคงโดนบ่นอีกแง หวังว่าที่พ่อพูดไปมันจะทำให้ลูกคิดอะไรได้บ้างนะ นั่นไงล่ะ อยากซื้อหวยแล้วถูกแบบนี้บ้างจัง เฮ้ย ผมถอนหายใจยาว และหันกลับไปมองทางทะเลอีกครั้ง โดยที่ไม่ตอบอะไรกับพ่อ ก่อนที่พ่อกับแม่จะเดินออกจากห้องอาหารริมทะเลแห่งนี้ไป ขอโทษนะครับ ผมหันไปเรียกบริกรชายประจำโต๊ะคนเดิม ครับคุณหนู บริกรชายขานรับ ไวน์ขวดที่พ่อกับแม่ผมดื่มเมื่อกี้ของโรงแรมหรือเปล่าครับ ใช่ครับ แต่เป็นขวดส่วนตัวของบอสนะครับ บริกรชายตอบ แล้วมันราคาเท่าไหร่ครับ ผมถามคำถามนี้ไปแบบมีเป้าหมาย ขวดนี้ราคาสูงกลางๆครับ ประมาณหนึ่งแสนบาท หา ผมรู้ดีว่าพ่อของผมเป็นคนที่คลั่งไวน์มากขนาดไหน ไอ้ไวน์ที่แพงกว่านี้พ่อเขาก็มีเก็บไว้อยู่ แต่ไอ้ที่ผมตกใจเนี่ย เพราะบริกรพูดว่าหนึ่งแสนบาท มันราคากลางๆสำหรับพ่อนี่แหละ โลกของไวน์นี่มันช่างลึกซึ้งจริงๆ ผมเข้าไม่ถึงเลยแฮะ งั้นช่วยเอามาให้ผมทั้งขวดเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปรอที่บาร์ชั้นดาดฟ้า เออ เออ แต่ว่า พนักงานตอบแบบไม่สบายใจ ไม่ต้องคิดมากหรอกครับ มีอะไรเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง อ้อ แล้วนอกจากคุณแล้วยังไม่มีใครรู้ใช่ไหมครับว่าผมเป็นลูกพ่อ ใช่ครับ บริกรชายตอบอีกครั้ง งั้นรบกวนไม่ต้องบอกใครนะครับ ผมไม่อยากอึดอัด ได้ครับคุณหนู เอ่อ ได้ครับคุณผู้ชาย ขอบคุณมากครับ ผมบอกขอบคุณบริกรชายคนนั้น ก่อนจะเดินตรงไปที่ลิฟต์ภายในอาคารของโรงแรมด้วยรอยยิ้มกรุ้มกริ่ม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ดาดฟ้าขนาดใหญ่ที่ประดับประดาไปด้วยแสงไฟแบบเดียวกันกับที่ห้องอาหารฟรอนต์บีช ประกอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ซาวน่า ยิม และบาร์เครื่องดื่ม บาร์เครื่องดื่มที่ว่านั้นมีทั้งโซนที่เป็นบาร์น้ำ โซนที่จัดตั้งเป็นโซฟา และโซนบาร์ที่นั่งเดี่ยว พนักงานหญิงในส่วนของบาร์ออกมาให้การต้อนรับเป็นอย่างดี จึงทำให้ผมรู้ได้อย่างหนึ่งว่า การอบรมพนักงานของที่นี่ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว เมื่อเดินดูบรรยากาศสักพัก ผมเลือกที่จะนั่งตรงบริเวณบาร์ที่นั่งเดี่ยว ที่หันหน้าออกไปยังทะเลที่ยังคงสว่างไสวไปด้วยแสงจันทร์ นี่เป็นเพียงครั้งที่สองหรือสามเองมั้ง ที่ผมเข้ามายังโรงแรมแห่งนี้ แม้ว่าตอนที่อยู่กรุงเทพผมจะกลับมาภูเก็ตอย่างน้อยที่สุดก็ปีละครั้งสองครั้ง ก็ยังไปนอนที่โรงแรมอื่นตลอด ไวน์แดงค่ะคุณผู้ชาย เสียงของบริกรหญิงยกไวน์มาเสิร์ฟ ขอบคุณครับ ผมตอบและจ้องมองแก้วไวน์ที่อยู่ตรงหน้า เสร็จผมละคุณพ่อสุดที่รัก กดดันกันดีนักใช่ไหม คืนนี้ผมจะจัดการไวน์แดงขวดละแสนที่ไม่ค่อยแพงของพ่อให้หมดเกลี้ยงไปเลย ไม่ทราบจะรับอะไรเพิ่มไหมคะ บริกรหญิงถามผมอีกครั้ง ไม่ล่ะครับ ขอบคุณครับ ผมหันไปตอบบริกรหญิงคนนั้น เฮ้ย ผมอุทานขึ้นและสะดุ้งเล็กน้อย บังเอิญเจอกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชาย ใบหน้าของน้องหมอกยิ้มแป้น คือสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าในขณะนี้ บริกรหญิงที่นำไวน์มาเสิร์ฟให้กับผมก็คือเธอ ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับเนี่ย ผมถามออกไปโดยไม่ทันคิด ก็มาทำงานไงคะ น้องหมอกที่มัดผมจุกติดเน็ตบนศีรษะ สวมชุดยูนิฟอร์มของบริกรหญิงห้องอาหาร ซึ่งทำให้น้องดูเรียบร้อยเป็นพิเศษกว่าปกติ เอ๋ จริงด้วยสินะครับ ผมตอบ พี่ลืมไปเลยว่าเราทำได้ทุกอย่าง ขยันทุกวินาที ไม่มีเวลาหลับ ไม่มีเวลานอน เกินไปละค่ะ ว่าแต่พี่ดุ๊กเถอะค่ะ ทำไมมาที่นี่ได้เนี่ย แอบตามหมอกมาหรือเปล่า เปล่านะครับ ผมเริ่มลุกลี้ลุกลน ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย หมอกแค่แซวเล่นนะ น้องหมอกยืนถือถาดแล้วยิ้มให้กับผม หมอกเห็นพี่ตั้งแต่เดินออกมาจากลิฟต์แล้วล่ะค่ะ แต่หมอกทำงานอยู่เลยไม่มีจังหวะให้ทักทาย น้องหมอกพูดต่อ ยังไงก็ดื่มให้มีความสุขนะคะ แต่อย่ามากเกินไปล่ะ เดี๋ยวจะเมา หมอกขอตัวไปทำงานก่อนนะ ครับ ผมตอบไปแค่คำเดียว และยังเป็นการตอบแบบตะกุกตะกักด้วย เพราะผมไม่คาดคิดเลยว่าจะได้เจอกับน้องหมอกที่นี่ น้องหมอกเดินกลับไปทำงานของเธอต่อ พร้อมกับรอยยิ้มที่น่ารักเหมือนเช่นเคย ทำไมเรื่องบังเอิญมันถึงได้เกิดขึ้นกับเราสองคนบ่อยจังนะ เราเจอกันแบบบังเอิญบ่อยเกินไปแล้ว ปกติผมเองไม่ใช่คนที่เชื่อในเรื่องของโชคลางหรือโชคชะตาอะไรแบบนี้เท่าไหร่ แต่ตอนนี้ผมชักเริ่มตังหงิดใจขึ้นมาบ้างแล้วล่ะ เพราะเหตุการณ์บังเอิญแบบที่ว่าเนี่ย มันชักจะเกิดขึ้นกับผมและน้องหมอกบ่อยมากเกินไปแล้ว จบตอนแล้วนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฝนไหม้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้คุณพลาดนิยายเสียงตอนใหม่ และนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากครับ